แล้วบ้านที่อยู่พู้นเดะซั้น บ้านอิหยังเกาะ บ้านโคกหิน
แล้วบ้านที่อยู่พุ่นเด้ซั้น แล้วบ้านที่อยู่พุ่นเด้ซั้น บ้านอิหยังเกาะ
แล้วบ้าน แล้วบ้านที่อยู่พู้นเดะซั้น บ้านอิหยังเกาะ
บ้านโคกขี้หนู
บ้านโคกขี้หนูบ่
บ้านโคกขี้หนูบ่
ต้องให้สาวราตรีหลุดให้ได้ จั่งสิได้ฉากฮา <laughs>
พี่น้องป้องปายไปอยู่พู้นเบิด
แล้วบ้านที่อยู่พู้นเดะซั้น บ้านอิหยังเกาะ บ้านโคกขี้หนูบ่
เออ ได้อยู่
แม่น สิคืนไปพู้นอีกอยู่ติซั้น
โอเค เอามาอัด สิขึ้นไปพูดอีกอยู่ติซั้น
สิคืนไปพู้นอีกอยู่ อยู่ติซั้น
แม่นเอาใหม่
สิคืนไปพู้นอยู่
เอา
ของเราเปลี่ยน ของเราเปลี่ยนจากนี้เราอาจเว้ากันใหม่ก็
ฮะ
เปลี่ยนสคริปต์ สิ สิกลับคืนไปพู้นอีกอยู่บ่ หรือว่าสิไปอยู่ดงจานเลย
เออ
สิกลับคืน
อืม
สิกลับขึ้นไปพูดอีกอยู่ติ
อืม
สิกลับ สิกลับคืนไปอยู่พู้นอีกอยู่ติ
หรือว่าสิไปอยู่ดงจานเลย
หรือว่าสิไปอยู่บ้านดงจานเลย
อืม
เอาใหม่
<laughs> บ่อัดแล้ว โอ้ย สิ สิกลับคืนไปอยู่พู้นอยู่ติ
สิกลับขึ้นไปอยู่พุ่นอีกอยู่ติ
สิกลับคืนไปอยู่พู้นอีกอยู่ติ
เพื่อจะไปอยู่หลงจานเลย
หรือสิไปอยู่บ้านดงจานเลย
ประโยคท้ายบ่ถูก
หรือสิไปอยู่ดงจานเลย
อันนี้ หือหือบ่แม่นหรือสมัยตะกี้บ่มีคำว่าหรือเด้เฮ้ยสิไปอยู่บ้านหลงจานเลย
ฮะ
แม่นเฮ้ยสิไปอยู่บ้านหลงจานเลย
รึสิไปอยู่บ้านดงจานเลย
เอาใหม่เอาใหม่อีกนิดนึงอ่ามันเป็นประโยคคำถาม <coughs> เฮ้ยสิไปอยู่บ้านหลงจานเลย
รึสิไปอยู่บ้านดงจานเลย
เออนั่นน่ะ
รึสิไปอยู่บ้านดงจานเลย
เอามาเอามาต่อกันเบิ่งดูมันสิเป็นจั่งใด
แม่น
สิกลับคืนไปอยู่พู้นอีกอยู่ติ รึสิไปอยู่บ้านดงจานเลย
ได้อยู่ครับ
คัน